Gotta try that chicken.
That's what I'm waiting for.
Oh, it's the best, honestly. No making there. I'll show you mother, she pinched it. The chicken up there. I just said, no, I just said, you gotta get some. <laughs> That's it, now, Blair. No, I don't think it will.
ฝรั่งลอยกระทงฝรั่ง Okay, leave it, leave it fine.
<laughs> All I wanted him to pick up. <laughs>
Maybe it's too heavy in one side.
He picked up one that couldn't swim. <laughs>
ตอนนี้เขาก็ไปตั้งต้นแห่ต้นกฐินแล้วนะคะ วันนี้มางานลอยกระทงที่วัดค่ะ ลอยกระทงแล้วก็ทอดกฐินด้วย ตอนนี้ก็ทุกคนไปตั้งขบวนแห่ต้นผ้าป่าอยู่ข้างหน้าเกตเข้าวัดแล้วนะคะเพื่อนๆอีกหน่อยก็จะมีเสียงเพลงเขาก็จะ <laughs> ดนตรีเริ่มแล้วค่ะ <laughs> Yeah. โอเค นี่นะคะเพื่อนๆ ขบวนผ้าป่าสามัคคีของเราค่ะ It is a Thai culture. Today is a Loy Krathong festival in Wales. So we have big donation and it's a big parade for this. It's a Thai culture. They always have the music involved. <laughs> Yeah. Always have music involved. <laughs> Thai people are loving fun. <laughs> Oh, the music stopped. <laughs> Here we go.
All the dancer with all the beautiful costume. ทุกคนแต่งตัวชุดไทยสวยงามค่ะ คนไทยคือยิ้มเสมอ The land of smile. That's why they call the land of smile, because Thai people, they always happy and dance.
Stand up if you want to. Put it right, right away. Stand again.
Always like this. ขบวนผ้าป่าสามัคคีใน South Wales ค่ะ อันนี้ที่ UK นะคะ ไม่ใช่ไทยแลนด์นะคะ แต่เราก็มีประเพณีทุกๆปีแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ This is in South Wales, not Thailand, ไหม But we still have this culture, this event in South Wales ค่ะ Loy Krathong Festival and a big donation.
Thai Walkman.
Yeah.
Yeah.
They go round three times with the ones. Yeah, they go back up. She is. She's going back up. Come on, quick. She's off quick. And in they all come with the donations now for the temple. Now it's going to full.
ญาติโยมที่เข้ามาถึงแล้วก็นั่งลงนะ สักครู่หลังจากที่ขบวนแห่เข้ามาด้านใน พร้อม ก็จะประกอบพิธี ร่วมกันกล่าวคำถวาย ผ้ากฐินทาน มีทั้งผ้าไตรมีทั้งอัฐบริขารมีบาตรมีตาลปัตร มีผ้าไตรเป็นบริวาร
ขอเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังมะยังพันเต สะปะริวารัง กะทินะจีวะละทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวา ริวารังกะทินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคะเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ กะทินัง อัตถวะอัตละตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้ากฐินจีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวนิมนต์ท่านพระสันนั่งก่อน ถ่ายภาพเสร็จแล้ว พนมมือ
สุนาตุเมภันเตสังโฆ อิทังสังคัสสะกฐินะตุสังอุปันนังยาทิสังคัสสะปะตะกัลลัง สังโฆ อิมังกฐินะตุสังอายสมโตจันท
ประเพณีลอยกระทง สืบทอดส่งแต่โบราณ ผู้ใหญ่ ได้เล่าขานเป็นตำนานสืบกันมาเป็น ตำนานสืบกันมา เดือน11ทางสุขสันต์เมื่อถึงวันออกพรรษา ประดิษฐ์กระทงลอยคงคา ไหลกะลาลงสู่นาทีไหลกะลาลงสู่นาที อาชีพกระทงชายใส่ขี้ไล ลายหลากมี ใส่เทียนส่องแสงสี ปล่อยเป็นทางกลางลำคลองปล่อยเป็นทางกลางลำคลองล่องลอย